อื
สมานดีหลกวิราชนี่รุ่นเดียวกับยักษ์สุขปราสาทหินพิมาย
ม อืมโอ้โฮ
ซึ่งเขาบอก เขาเรียกว่าอาจารย์หมานบ้างพี่หมานบ้างตัวเขาเราบอกว่ามันห่างกันเยอะต่อยกับมวยแก่ต่อยเวทีราชดำเนินก็
ครับๆอืม
ยังไม่ได้มู
ครับ
ต่อยแบบเขาก็ด้วยความเคารพเลยเขาบอกเขาเตะด้วยความเคารพ
อืม <laughs> เตะ
อันนี้เขาพูดเลยเขาบอกเขาเตะด้วยเขาก็ไม่อยาก
เตะ คือเขาเตะแบบอ้อมๆเหรอครับคือไม่กล้าไม่อยากเตะหนักอะ
<laughs> ก็ไม่ได้ เตะด้วยความเกรงใจเตะแล้วก็เตะเข้ากราม
เออ โอ
ก็ชนะน็อกในยกที่3แต่ด้วยความเคารพนะเขาบอกว่า
้ เขาเรานี่เตะเข้ากรามเลยนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าความเคารพก็ส่วนความเคารพบนเวทีก็ส่วนมันเหมือนกันกับเพื่อนก็คือเพื่อนบางทีก็เคารพรักหรืออะไรกันแล้วแต่หน้าที่บนเวทีต้องเต็มที่
อาๆครับผมก็ ครับผม อืม ครับ สวัสดีครับพี่เจ๋งครับ
สวัสดีครับ
EP ที่แล้วนี่เราได้พูดถึงตำนานนักชกไทยสุรชัยลูกสุรินทร์หรือว่าเสือสำอาง
ครับ
ครับผม ค้างไว้ตรงที่ว่าจะขึ้นชกกับเพื่อนรักต้องหักเหลี่ยมโหดกันชูชัย
<laughs>
หรือว่าเทพบุตรสังเวียน
ครับผม
มันจะหักเหลี่ยมโหดกันยังไงครับเพราะว่าทั้งคู่นี่หล่อระดับพระเอกหนังไทย
ครับผมก็พระเอกทั้งคู่นะครับ
เอาพระเอกทั้งคู่เลย
<laughs> แล้วจริงๆเขาบอกว่าเขาเป็นเกลอกัน
<laughs> อ๋อ
สมัยก่อนนี่เขาเพื่อนกันคือคำอาจจะเป็นโบราณหน่อยนะ
ครับ อา
แต่ว่ามันรู้สึกฟังดูมันเท่ดีนะก็เขาเป็นเกลอกัน
ครับ อืม
แล้วเขาใจจริงเขาไม่อยากจะชกกันหรอก
อ๋อ
แต่อย่างว่าวิถี บนสังเวียนเขาเรียกวิถีมันโคจรมาเจอกันเหมือนกันเหมือนกับยุคผมว่า
ครับ ยุค
หลายยุคหลังๆนี่ก็เหมือนกัน
ยุคนี้ ก็คือเพื่อนบางทีก็เคยอยู่ค่ายเดียวกัน
เคยอยู่ค่ายซ้อมเดียวกัน
ก็ แยกออกไปก็มากลับมาชกกัน
ก็ต่อยด้วยกันโดยวังจันทร์น้อยสอพลังชัยอะไรเนี่ยหรือว่าสอศิรดาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ซ้อมกันหลายที่ก็ต่อยหมดเมืองสุรินทร์ก็เคยซ้อมก็ต่อยกับสำราญศักดิ์
ครับ
ค่ายซ้อมกับพี่ใหม่ก็ต่อยกับมวยพี่ใหม่เยอะแยะ
เออ
นี่ก็มันก็เรื่องอะไรครับอันนี้ก็เหมือนกันจริงๆมันมีแน่ๆในอดีตแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับผม
โดยเฉพาะ ของสุรชัยลูกสุรินทร์หรือว่าแมทฉายาผมชอบก็แล้วกันใครตั้งแล้วเสือสำอาง
ฮะ ฉายาอะไรครับ โอ้โฮ
นี่ก็รู้อยู่แล้วเป็นคนหล่อ
ถ้าเกิดว่าไม่หล่อนี่ฉายานี้ตั้งไม่ได้เลยนะ
<coughs> ในขณะที่เพื่อนเกลอเขาก็เรียกเกลอเขาก็คือ
ครับ
ชูชัยพระขันชัย
ครับ
สมัยผมเด็กๆนี่ดังมากเลยนะ
อืม
ผมยังจำได้เลยสมัยผมเรียนชั้นประถมนี่แต่ตอนนั้นเนี่ยเขานั่นแล้วนะ
ครับ
เลิกต่อยมาเป็นพระเอกหนัง เรื่องพันท้ายนรสิงห์ออกโฆษณา
อ๋อ โอ้โฮโอ้โฮ
เยอะแยะเลยบอกโอ้โหนี่ชูชัยพระขันชัยเทพบุตรสังเวียนโปรดไปติดตามดูยังจำแม่นเลย
ครับ อืม
ทั้งคู่ก็มาต่อยกัน
อืม ครับนางเอกยุคนั้นมีใครครับ
แล้วก็สุพรรณบุรณพิมพ์เลยแหละสุพรรณพามพันธ์อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับครับ
ผมก็โอ้โหหนังเอกมันก็เยอะแล้วก็มีสวลีพกาพันธ์
อ๋อนักร้องนักร้อง
นักร้องเป็นนักแสดงด้วย
อืม ครับผม
แล้วปรากฏว่ามาต่อยกันไงบอกว่าในที่สุดก็ไม่อยากต่อยก็ต่อยแล้วบอกว่าต่อยจะต่อยยังไงเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อืม ครับ อืม
กินเที่ยวด้วยกันจริงแต่บนสังเวียนนี่เขาซัดกันเต็มเหนียวเลยนะ
เอาต่อยจริงเลยนะ
เขาต่อยกันแบบลืมตายนะ
โอ้โห
เขาบอกอย่างนั้นเลยแล้วเดี๋ยวจะมีข้อสังเกตหลายๆอย่างแล้วฟังไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าต่อยยกหนึ่งยกสองเนี่ย เขาเตะ เพื่อนรักเนี่ยเขาเตะล่อนเลยนะ
ฮะ หมายถึงว่าใครเตะใครฮะ
สุรชัยเสือสำอางเตะเทพบุตรสังเวียน
อ๋อ โอ้โห
เตะแล้วบอกว่าเตะไม่เป็นองค์เลยนะ เตะเพลินไปหน่อยยกสามเจอสวนตุ้ม
อืม เอาเจอ เจอชูชัย
นะฮะ
สวน
สวน หลับ
โอ้โอ้ นับไหม
ไม่เขาไม่ได้ไม่ออกนะไม่หลับ
<chuckles> หลับเลยเหรอ
เขาบอกหลับ
โอ้โห
ก็เตะเพลิน เตะเพลินแล้วตอนหลังก็ มาแก้มืออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่ามวยเนี่ยบางทีมันแพ้นอกอะไรกันเนี่ยมันเหมือนกับฟลุกหรือเปล่า
ครับ
คนเขาชอบอ่ะ
อ่า
ก็เหมือนกับยุคไหนสมัยไหนก็คือแพ้ชนะเนี่ยไม่เป็นไรแต่ต่อยบอกโอ้โห
ครับ
คุณเนี่ยกินเข้าถึงจมูกแล้ว
อืมก็เตะจะน็อกแล้วอ่ะ
เตะปรากฏว่าโดนสวนมาเปี้ยงครั้งที่สองเขาบอกก็เหมือนกันครั้งที่สองเขาบอกว่า รูปแบบคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
บอกว่าอะไรอะ ยกหนึ่งสองสาม
ครับ
เรียกว่าเป็นมวยคนละชั้น
คือเตะร่อนเหมือนเดิมไหมฮะ
แต่จริงๆนะเขาบอกว่าเขาพูดเลยนะบอกว่า
ครับ
ถ้าเป็นยุคนี้นะ
อืม
เขาต้อง ไม่ปิดประตูแพ้
ก็ต่อ
แต่ว่ายุคนั้นมันไม่ใช่ยุคนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยคุณชนะเยอะแยะเนี่ยนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่า ยกออกไปยุคนี้ก็คุมรูปมวยใช่ไหมก็เต้นถอยหนีก็ชนะแต่ยุคนั้นไม่มี
ครับ อืม อ๋อ
ยุคนั้นเนี่ย ต้องเอาให้ตาย
เออเออเออขึ้นมาจะใส่เลย
คือต้องเอาก็คือว่าคนว่ามาดูเต้นกันว่ามวยรูปแบบมวยว่ามันต่างกันตรงไหนเขาบอก
อื ม
เขายก ทีนี้เขากินแบบสามยกครึ่ง
คือถ้าเกิดเป็นราคาคือไร้ราคาละ
สามยก อะไรแล้วครับปรากฏว่าเอ้ยมันจบในรูปแบบเดิม
เอ้า กินไปแล้วนะฮะ3 ยกครึ่งอะนะ
จบในรูปแบบเดิมโดน กระบาลลงมา
เหมือนเดิม
หามเปะเหมือนเดิมอีกแต่มันคนละยกกัน
เออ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 
อันนี้เขาเล่าจากความทรงจำเขานะ
ครับครับ
ผมบอกแต่เขาก็ยืนยันว่าทุกครั้งที่เขาแพ้เขาบอกว่าสังเกตดูว่า แล้วครั้งต่อๆไปก็เช่นกันนะ มวยยุคก่อนนะ
อืม ครับ
สถิติการชกนะ ชนะน็อกกับชนะคะแนนเนี่ยใกล้เคียงกัน
อ่าเออเออใช่ฮะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณชนะมาสามยกครึ่งสี่ยกแล้วยกห้าคุณมาก็ไม่ ยกห้า
อืม
ต้องให้รู้ว่า เหมือนจะขออภัยนะก็บอกกลัวเหนือกว่ามึงเยอะ
ครับ เออเออจะเป็นอย่างนั้น
ต้องให้เด็ดขาด
คือต้องแบบน็อกได้น็อกเลย
น็อกได้ต้องน็อกความประทับใจมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าซึ่งมวยยุคนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ
อืม ครับ
ซึ่งมันผิดกับเดี๋ยวนี้คนเอามวยไทยมาลอกมวยไทยไปแล้วก็มันทำแบบนี้คือ คุณต้องต่อยตลอด ไม่ใช่ว่า5
ครับ
ยกคุณต่อย2 ยกครึ่ง
ยก
บอกสมัยก่อนมัน5 ยกคือ5 ยก
ครับ
สะบักสะบอมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าแต่ละเกมเนี่ยมันเป็นยังไงตามที่
ครับ
คุณเสือสำอางหรือว่าสุรชัยเขาเล่าให้ฟังบอกมันเป็นอย่างนี้จริงๆเกมกันพอหลังจากนั้นก็อย่างว่ามวยมันเหมือนกับทุกยุคทุกสมัยนะ
อืม ครับ อืม
มวยกำลังฟอร์มดีเนี่ยนะโหมันแบบ
ครับ
งานก็ชุก
อ่า
คิวก็เยอะ
ครับ
นะพอ มวยมัน
ไม่โรย
ชักดาวลงมันก็อาจจะ
ก็
อะไรหน่อยอาจจะพักงานหน่อย
งานน้อยหน่อย
นะ
ครับ
ก็ในที่สุดก็บอกว่าก็ต้อง ไปอยู่ที่ผมเล่าให้ฟังว่าไปอยู่ที่ คุณประยูรหอมวิไลก็แล้วก็ มาอยู่ตรงประยูรหอมวิไลเนี่ย
ครับ
ยุคนี้อาจจะไม่รู้จัก
อ่า
แต่ท่านก็บอกว่าเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ปิยมิตร
อืม
แล้วก็เป็นเจ้าของหนังสือกีฬามวยโอ้กีฬามวยสมัยก่อน
อ๋อกีฬามวยนี่รู้
มันมีกีฬามวยมีมวย
ครับ
มีอะไรด้วยนะ มันเป็นหนังสือมวยดังอะ
อืมอืมอืม
ในยุคนั้นนะ
ครับ
ก็ยุคนั้นก็ตั้งแต่ผมก็ยังไม่เกิด90อะไรเงี้ยนะแล้วนี้แต่นี่พูดถึง93
ครับ
94อะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็บอก สมัยก่อนหนังสือมวยเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอันนี้ผมบอกเป็นเกร็ดนะ
ครับ
คนเขียนแต่ละคนนี่ไม่ใช่กไอ้นั่นนะคนเขียนนักเขียนเนี่ยนะผมเชื่อว่าเอ่ยชื่อไปนะ คนต้องรู้จักเพราะคนที่เล่าให้ผมฟังคือลุงเดชาประการนันท์
อืมครับ
บก. เดอะลิงเสือสนาม
อ๋อ
ซึ่งเป็นนักเขียนที่มือสะอาด วงการมวยในรุ่นผมจนรุ่นพี่ผม
ครับ
จะเรียกลุงเดชาว่าพี่เอื้อใหญ่
อืม
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า นักเขียนมีใครบ้าง
ครับ
นักเขียนก็มีแม่อนงหรือเหลี่ยมเอง
อืมแม่อนง
แม่อนงเนี่ยมาเขียน ก็เป็นของอะไร มาลัยชูพินิจ นักเขียนดัง ในอดีตซึ่ง ตอนนี้อาจจะไม่
ครับ
แต่ว่ามาลัยชูพินิจเนี่ยนักเขียนตั้งแต่ยุคก่อนนั้น
อ๋อครับครับ
นะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่มาเขียน ทั้งที่ไม่เคยได้เข้าดูมวยนะ เข้าดูน้อยมากหรือเข้าดูไหม
ครับ
วิจิตรคุณาวุฒิเคยได้ยินไหมเศรษฐีตุ๊กตาทอง
อืม
นี่ก็ เศรษฐีตุ๊กตาทองโอ้โหแบบกำกับเรื่องไหนกันแต่ตุ๊กตาทองเรื่องนั้นตอนนั้นท่านเบื่อเขาเรียกเศรษฐีตุ๊กตานี่ก็เป็นนักเขียนก็เขียนให้หนังสือ
ครับ ครับ
มวยด้วยหนังสือบอกแต่ว่า
ไม่ค่อยได้เข้า
ใช้นามปากกาอื่น
อ๋อ
คนไม่รู้อะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าลุงเดชาเนี่ยรู้ว่าอ๋อนี่เป็นนักเขียนคือแล้วเขาเขียนหนังสือแล้วสมัยก่อนถึงว่าโอ้โหข้อเขียนแต่ละเขียนหนึ่งเยี่ยมมันคลาสสิกอะ
อ๋อ ครับ
เขานั่นดีจริงๆนะอันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดนะ
อืม ครับครับ
ก็ ชูชัยก็ไปอาศัยคือเขาบอกอุปการะ
ครับ
ช่วงที่ชูชัยกำลังตกเนี่ยก็มาอยู่แล้วตรงหน้าบ้าน
อืมอืม
ที่โรงพิมพ์นี้ก็ เป็นบ้านของนักเขียนอีกคนหนึ่ง ก็คือยาขอบรู้จักว่ายาขอบ
อืม โอ้ นำปากกาดังพอพอๆกับเจ๋งท่าพระจันทร์น่ะ <laughs>
<laughs> โอ้ยไอ้ผมนี่นะ ยังไม่ได้ กระพีเขานะ คือยังไม่อาจจะเทียบได้เลย
แต่ว่านามสกุลยาขอบเคยรู้จักครับเคยได้ยินได้เคยได้ยิน
นะ ถ้าเกิดว่าผม ถ้าผมจะใช้ไอ้คำนี้มันจะอันนั้นไปหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
สำหรับผมกับยาขอบหรือสำหรับผมกับวิจิตรหรือสำหรับผมกับมาลายชูพินิจเนี่ย
ครับ
เขาต้องใช้คำว่าถ้าตัวเขานะขออภัยนะมันเป็นคำที่เขาบอกว่ามันห่างชั้นจนกระทั่งเขาบอกว่าถ้าเขาเจอผม
อืมอืมอืม ครับ
เขาก็จะบอกว่ากูยกส้นตีนให้มึงดู
โอ้
เหมือนหนึ่งชูหนังสือให้มึงอ่าน คือผมก็ห่างกับเขาเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ตาย
<laughs> ครับไม่เรา
เนี่ย
ก็พูดมาจากใจนะ
บ
<laughs> แต่ยาขอบไม่เคยได้ยิน
อกว่า เนี่ยเขาเขียนอย่างออกมาเนี่ยบอกว่า
ครับ
ผมถึงบอกว่าโอ้ถ้าไปคุณไว้ถ้ามีหนังสือเก่าๆไปอ่านประวัติก็ถึงว่าโอ้โหมันตื่นเต้นขนาดไหนตื่นตาขนาดไหน
อืมอืม ครับ
มวยชกแต่ละยกเขาบรรยายเกมเนี่ยโอ้โหผมว่าสุดยอดผมเคยเล่าให้ฟังนะ
อืม อ๋อ ครับครับ
มันก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปลองไปเปิดดูซึ่งผมก็เผอิญจังหวะไม่มี
ครับ
หลังจากนั้นก็ไปต่อยกับอะไรคือต่อยเด็กเขาต่อยตอนนี้เขากำลัง มีอะไรอะมิสเตอร์ยอนเล่กับเคิร์กแพทริก
ครับ
เขาก็รักชอบกีฬามวยมากเป็นคนอเมริกา
อืม ครับ
ก็มีค่ายมวยอยู่แถวแถว ไอ้ซอยสุขุมวิท11
อืม
ซึ่งผมว่าปัจจุบันนี้อาจจะอยู่หลังโรงแรมแอมบาสเดอร์
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยนะคือเขาคงจะแถวแถวนั้นแล้วก็
ครับ ฮะ
เขาก็ชอบมวยก็เขาว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เขาชื่นชมเขามาดูแล้วบอกโอ้
ครับ
เขาก็เลยตั้งค่ายมวยแล้วก็ชวนนักมวยเนี่ยให้มาซ้อม
อืม
กินฟรีอยู่ฟรี
โอ้โฮ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่ว่าเขาจะหานักมวยเนี่ยไปอเมริกา
อื
แล้วอยากจะเอามวยไทยเนี่ยไปโชว์ที่อเมริกาว่าเป็นศิลปะที่เขาชื่นชมแล้วน่าจะตื่นตาตื่นใจ
มครับ อื มๆๆ ครับ
ก็มีก็บอกว่าสุรชัยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ
ก็ไปบอกโอ้โหใครในชีวิต ไปต่างประเทศไปไง
ใครเขาอยากไปนะ
อยากจะไปแล้วยิ่งยุคเมื่อ70 ปีก่อนเนี่ย70
ครับ
กว่าด้วย ไปต่างประเทศมันเรื่องที่ไกลเกินฝันเนี่ย
มันยากมาก
ก็เลยโอ้โหบอกซ้อมมวยเข้าไปเขาบอกว่ามีนักมวยที่เตรียมจะไปกันหลายคนเลยทีเดียวก็ไปซ้อมด้วยกันไม่ว่าเลิศชัย
ครับ อ่า
นฤภัย แล้วก็สมศรีเทียมคำแหง
ครับ
ประสิทธิ์ชมศรีเมฆ
อืม
เลิศทะเลเลือดระยอง
ครับ
ถวันวงเทเวศและตัวรวมทั้งตัวเขาด้วยก็ไปซ้อมบอกเพื่อที่จะ
อืม ไปอเมริกา
ไปอเมริกาบอกโอ้โหไปอเมริกาเนี่ยไปฟรี เมื่อก่อนเนี่ยนะไปไม่ได้คิดถึงว่ากูจะไปแล้วจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่
ครับ
แต่ได้ไปเหยียบอเมริกาแผ่นดินที่มันอยู่อีกโลกไม่ใช่อีกโลกนึง
ขอ
อยู่ทะลุโลกอ่ะ
เดี๋ยว
มันเมืองไทยอยู่
<laughs> ครับ
ตรงนี้
ครับ
อเมริกาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลก
ครับ
มันก็เป็นความใฝ่ฝัน
ฮะ
ผมก็คิดว่า สุรชัยเองเขาก็ใฝ่ฝันอย่างนั้นโอ้โหอยากจะไปแต่ว่า
อืม ได้ไปไหมครับ
ก็ยังคือมันเรื่องราวกว่าจะไปอเมริกาไม่ใช่ไปง่ายๆต้องทำเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็คิดว่าจะไปสัก6
อืม ครับผม
คน
อืม
ปรากฏว่ารอนานมากระหว่างรอเขาก็บอกทำไงมันคนเรามันต้องกินต้องใช้ถึงจะอยู่ฟรีกินฟรีก็ตาม
ครับ
แต่เขาไม่มีตังค์ให้
อ๋อ
เนี่ย นะแล้วก็
ครับผม
เขาก็ ไป ต้องต่อยมวยอ่ะ
ฮะอ๋อคือพูดง่ายๆว่าไปซ้อมไปอะไรที่ค่าย
ใช่
ก็ต้องต่อยมวยก่อน
ก็ต่อยก็กำลังระหว่างรอก็ต่อยกับ เจนตราแมนครับบอก เจนตราแมนที่ฉายานะ
ครับ
ชื่อก็คือสมานดีหลกวิราช
อืม
สมานดีหลกวิราชนี่รุ่นเดียวกับยักษ์สุขปราสาทหินพิมาย
อืมโอ้โฮ
ซึ่งเขาบอก เขาเรียกว่าอาจารย์หมานบ้างพี่หมานบ้างตัวเขาบอกว่ามันห่างกันเยอะ
ครับครับ อืม ครับ
แม้กระทั่งบอกสมานดีหลกวิราชเนี่ยแม้กระทั่งยักษ์สุขเนี่ยยังรุ่นแบบไม่รู้ใครพี่ผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยแต่ยักษ์สุขกับพี่เขาเป็น10 ปีเหมือนกันนะ
อืมๆครับผม
แล้วก็บอกว่าต่อยกับยักษ์สุขต่อยกับสมานดีหลกวิราชสมานดีหลกวิราชเขาต่อยได้ยุค สวนเจ้าเชษตั้งแต่เวทีราชดำเนินยังไม่
อืม ยังไม่ได้สร้าง
ได้สร้าง
อืม
แล้วก็ บอกว่าต่อยกับพี่หมานเขาแก่คือต่อยกับมวยแก่
อ๋อเขาไม่อยากต่อย
ก็ต้องต่อยเขาใจก็ต้องต่อย
แต่ต้องต่อยนะเออครับผม
ต่อยกับมวยแก่ต่อยเวทีราชดำเนินก็ ยังไม่ได้มุง
ครับ
ต่อยบอกเขาก็ด้วยความเคารพเลยเขาบอกเขาเตะด้วยความเคารพ
อืม <laughs> เตะ
อันนี้เขาพูดเลยเขาบอกเขาเตะด้วยเขาก็ไม่อยาก
เตะ คือเขาเตะแบบอ้อมๆเหรอครับคือไม่กล้าไม่อยากเตะหนักอะ
ก็ไม่ได้ เตะด้วยความเกรงใจเตะแล้วก็
เออ
เตะเข้ากราม
โอ
ก็ชนะน็อกในยกที่3แต่ด้วยความเคารพนะเขาบอกว่า
้ เขาเรานี่เตะเข้ากรามเลยนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าความเคารพก็ส่วนความเคารพบนเวทีก็ส่วนมันเหมือนกันกับเพื่อนก็คือเพื่อนบางทีก็เคารพรักหรืออะไรกันแล้วแต่หน้าที่บนเวทีต้องเต็มที่จะไปออมไม่ได้บอกโอ้เตะบอกไม่อยากจะทำเลยแต่ว่า
อาๆครับผมก็ ครับผม อืม ครับ อืมๆ ไม่ได้ ครับ
เฮ้ยถ้าไม่ทำนะมันไม่ได้ก็คุณ อยู่บนเวที
ขึ้นเวทีไปแล้ว ครับ
คือนี่มันเป็นจิตวิญญาณของนัก ต่อสู้ในอดีตเลยนะ
อืมๆ
คือบนเวทีนี่ คุณต้องมีวิญญาณเพชฌฆาตตลอดเวลา
ครับ
คุณจะไปปราณีใครไม่ได้จะไปบอกไอ้แตะไอ้ผมว่ายุคอาจจะมียุคหลังๆเนี่ยแต่ยุคแรกยุคก่อนผมอ่านแล้วก็อ่านดูแล้วไม่มีประเภทแตะพอแล้ว
อืม ครับผม อ๋อไม่มีแต่นวม
ไม่คือ คุณแพ้คุณไม่ออกจากมุมเลยดีกว่า
อ๋ออย่างงั้นดีกว่า
อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าจะให้คุณแตะแล้วคุณไม่อยากจะทำละ
อืมๆ
ยุคก่อนไม่มีนะแต่ยุคนี้อาจจะมองเอ้ยอาชีพเดียวกันตะโกนมาอย่าทำเลยวะ
อ๋อ ยุคนี้แตะตั้งแต่ยก4ก็มี
<laughs> มาแตะอะไรเงี้ยเขาไม่มี ใส่เต็มที่
<laughs> ครับ
เขาถึงผมถึงบอกว่าแพ้น็อกชนะน็อกมันเป็นอย่างนั้น
อืมๆ
อันนี้ก็เหมือนกันเขาเตะด้วยความเคารพ
โอ้โฮเข้ากรามเลย
เตะเขากราบแล้วเตะด้วยความแล้วก็ จากนั้นก็มาต่อยกันโอ้โหต่อยอีกหลาย หลายคนเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็ต่อยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย งบเดินทางไม่พอก็จัด 6-7 คน
อืมๆ
ไอ้ยอนเล่อะไรเนี่ย ไอ้ก็บอกว่าให้ไปเหลือ2 คนแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ไปก็เตรียมอยู่เตรียมเอกสารโอ้สมัยก่อนผมก็ไม่รู้กันคงจะไปยากลำบากจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วระหว่างนั้นเขาก็เลยต้องต่อยหากินปี6เขาบอกกำลังสร้าง เขาบอกน่าจะ63 64เขาบอกน่าจะกำลัง
ครับ
สร้างหลังคา โดม ราชดำเนินแต่ว่ายังไม่เสร็จเลยคือกำลังแบบมีโครงอ่ะ
อ๋อ โอ้โฮ ครับผม
มีโครงอยู่ก็ได้ต่อยกับนี่ก็ นักมวยในตำนาน
ใครครับ
ประยุทธ์อุดมศักดิ์
อ๋อครับผม
นี่ก็รุ่นเดียวกับยักษ์สุกหรือว่าม้าสีหมอกสมญาเขามาเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย
อืมๆๆ โอ๊ยดังมากดัง
นักมวยในอดีตยุคนั้นรู้สึกว่ามีฉายาหมดแต่นี่มีอีกฉายาด้วยนะ
ๆครับ อืมๆ
นอกจากม้าสีหมอกก็ยังมีอีกฉายาคือสุภาพบุรุษที่ราบสูง
ใครครับ
ก็ประยุทธ์มีสองฉายาเลย
ของเขาไอ้ประยุทธ์อ๋อสองฉายา
นี่จริงๆก็เป็นคนรูปหล่อเหมือนกันนะประยุทธ์เนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีอะไรนะ
ครับ อืม
สมญานี่ไม่ได้เหมือนกับเสือสำอางรถเทพบุตรสังเวียนก็เป็นม้าสีหมอก
ครับ
ม้าสีหมอกนี่
อืม
เป็นม้าของขุนแผนนะ
อ๋อ
เนี่ยโอ้โห ในวรรณคดีเลย
ครับ
ม้าสีหมอกก็คือการย่องอะไรคือเขาอาจจะมาดเขาหรือว่าท่าทางเขาเนี่ยเอามาเป็น
ยุคนี้รู้สึกว่านักมวยเอามาใช้หลายคนเหมือนกันนะที่อยู่ที่ค่ายของ
มา ฮะ
เสี่ยแขกก็มีใช้คนหนึ่งม้าสีหมอกนะ
ครับผม เขาบอกต่อยกับอันนี้ต้องเล่าให้ฟังหน่อยรายละเอียดหน่อยว่าต่อยกับม้าสีหมอก
ครับ
เขา เขาต่อยม้าสีหมอกลงไปนับ9
อ้าวเขามีนับ8ไม่ใช่เหรอฮะ
สมัยก่อนสมัยก่อนส่วนใหญ่จะนับ9เลยเอาจริงๆนะ
<laughs> สมัย
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนแต่เราโอเคมันนับ 8มันนับ8 แล้วนับ 9แล้วไปเปิดดูได้นะผมจำได้เมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะนับ
ก่อนนับ 9 เออ ครับผม นับ 9
9 มากกว่านับ8บางทีแต่โอเคนับ8ก็มี
ครับ เออ
แต่โดยมากจะนับ9มากกว่านับ9มองตาโอเคต่อยได้ก็แต่ยุคหลังๆนี่นับแค่8 เมื่อก่อนมีนับ8 นับ9 ยืนยันเลย
อ๋อ นับ8 นับ 8 นับนับ 8ถ้าเกิดว่าชกต่อไม่ได้ก็อย่างนี้เลยฮะ
นะฮะต่อยมาที่เรานับ8บอกโอ้โหกินมาแล้วนี่ก็กินมาแล้ว
อืม ครับ
เพื่อนกัน ปรากฏว่ายก4อันนี้ยก4ยก5เขากะเอาตายอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
เออไม่เหมือนยกนี้
คือประเภทแล้วว่าเฮ้ยได้นับแล้ว
ถอย
ถอย
ครับผม
รับไม่มี
อืม
ได้นับแล้วใส่ต่อ
ครับไม่เข้าเบิกมา
ยก 5 ใส่อีก
โอ้โหเอาขนาดนั้น
ใส่คณะกำลังใส่ได้กันปรากฏว่า ม้าสีหมอบหรือว่าสุภาพบุรุษ ที่ราบสูงประยุทธ์
ครับ
สวนศอกตุ้ม เขาบอกว่าฟันเขาตรงเนี้ยหักไป2ซี่กระเด็นเลย
อา ฟันหักถึงขนาดฟันหัก
ฟันหักเลิกกอบปากเลย
โอ้โฮ
ฟันหัก ตัวเขาว่าฟันหัก
ครับผมโดนน็อกไหมครับโดน
ไม่โดนนัดตกฟันหักสะบักสะบอม
อ๋อแต่ฟันหักโอ้โฮเกือบไปเหมือนกัน
ครบยก เสมอ
เสมอกัน
กัน
ที่จริงถ้าเกิดเขาไม่เข้าก็ชนะแล้วเนาะ
ใช่
<laughs>
เขาบอกว่า เลือดเขาเปรอะไปเลยนะแล้วก็
อืม
อย่างที่เขาเล่าว่านี่ก็เป็นอีกไฟต์หนึ่งนะ
ครับ
ที่เขาน่าจะชนะถ้าเป็นยุคนี้นะ
เออ ขาดแล้ว
เข้าไปแลกเนี่ยนะคนโห่อีกนะบอกไอ้มันต่อยมวยโง่เหลือเกิน
เออ บอกให้เข้าไม่เข้า <chuckles>
แต่เขาบอกยุคนั้นไม่ใช่
บอก
ยุคนั้นไม่ใช่คุณได้นับยกอย่างนี้บอกคุณได้นับยกหนึ่งยกหนึ่งแล้วเต้น4ยก อย่างนี้ว่าเขาไม่อยากดู
อ๋อ
แฟนมวยยุคก่อนก็ไม่ได้คือพนันมีน้อยอาจจะมีนะแต่มีน้อย
อืมๆครับผม อืม
อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างที่ผมอยากจะบอกว่ามันผิดกันจริงๆ
อืมๆ
นะอันนี้เขาเล่ามาแต่ละไฟต์เนี่ยผมประทับใจนะ
ครับ เขา เล่าเห็นภาพเห็นภาพเลยนะ
โอ้โหบอกว่า ได้นับยก4
อืม
ยก5ยังจะไปรู้จะเอาเขาน็อก
<chuckles>
โดยเขาสวนศอกฟันกระเด็น
คือยุคก่อนเนี่ยเล่า5ยกก็คือ5ยกเลยแต่ยกนี้ต้องเล่าแค่2ยกคือยก3กับยก4ครับเล่าแค่2 ยก
แล้วเป็นอย่างนั้นยกดูเชิงกันนานเลยกัน
1 2 ดูเชิงครับยก5
ยกคุมเชิง
ติดชึ่ง
ใครชนะก็วน
ครับ ครับมันเหลือแค่ยก3กับยก4 2ยกเอง
นี่แหละเป็นจุดอ่อนของมวยไทยในยุคนี้โดยเฉพาะเลย
เออ ตอน นี้เลยนะ
เนี่ยผมว่านะเพราะมันไอ้นั่นเพราะเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
100% คือการพนัน
ครับผม
ในยุคนั้นไม่ใช่ คุณมาเต้นเนี่ยคนคุณโหยไม่เอ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมมึง
อืม คน
ไม่เอาเขาให้อยู่
คนคนโห่ คนโห่ว่าไม่เข้า
มันก็เหมือนกับยุคที่ว่าลาวีเดชาชัยไอ้นั้นยุคนั้นก็ยังมาลาวีนี่ยังไงก็ต้องลุยลาวีจริงๆไอ้คำว่าลาวีเนี่ย
ครับ อา
มาจากราวีจริงๆนะ
อ๋อก็คือต้องเข้าต้องลุย
ที่ สมัยก่อน แม้กระทั่งฟุตบอลเวลาจะตีกันเนี่ยนะ
ครับ
บอกตะโกนราวีเอามันเนี่ยเพื่อว่าเอาสู้มันลุยมัน
อา ฟุตบอลก็เอาคำมาจากมวย
ครับผม พอหลังจากนั้นก็ ถึงจะ ได้เดินทาง
ครับ
ไป อเมริกาแต่ก็ไปอเมริกาไปเหลือ2
อ๋อ
คนเท่านั้น
เหลือใครบ้างครับพี่เจ๋ง
ก็เหลือบอกสมศรีเตรียมคำแหงกับตัวเขาที่เหลือบอกว่าไม่ไปเพราะว่าดูเงื่อนไขแล้วก็คือหนึ่ง
อา ครับ
ต้องไปต่อยในโรงละครสัตว์
อืออ๋อ
สมัยก่อนละครสัตว์มันดังนะ
อืมๆโอ้โฮ
มันตะเวนมันเหมือนกับละครเล่มันแต่นี่ละครต่างประเทศเนี่ยมันใหญ่ฮะโอ้โหเรามีกายกรรมหลายหลายอย่าง
ครับ เหมือนยุคนั้นที่ กายกรรมเปียงยางมาไทยนี่ตอนนั้นโอ้โฮกำลังฮิตเลยนะ
นั่นฮะใช่โอ้เปียงยางนี่โอ้นี่มัน30 กว่าปีแล้วนะ
เออใช่ครับก็มานี่อยากจะมาดูครับแต่ไม่ได้ดูหรอกครับเพราะว่ามันต้องมากรุงเทพไง
นั่นแหละ
<chuckles>
แต่นั่นนี่ย้อนกลับไป70 กว่าปี
โอ้โฮ
ที่อเมริกาเวลาเนี่ยฮะก็ในที่สุดก็ได้ไปพวกเขาไปนิวยอร์ก
ครับผม เออ
ผมก็ไม่รู้เงินไปท่าไหน4 วัน 4 คืน
หมายถึงว่าชก 4วัน
ไปกันสอง ไม่ใช่เดินทาง
อ๋อโอ้โฮ
ผมก็ไม่รู้แต่เขาไปอะไรเครื่องนะแต่ผมอันนี้ผมเดาเอาจากประสบการณ์ที่เคยเดินทางนะ
อ๋อ เดินทาง ครับๆ4วัน
ผมว่าคิดว่าคงจะแวะไปหลายที่
อืม
ก็ไป4 วัน 4 คืนจากกรุงเทพไปดอนเมืองกว่าจะถึงนิวยอร์ก4 วัน 4 คืน บอก ผมแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเขาคงจะจำไม่ได้หรือเปล่าแต่ผมเองผมว่าเราตอนนั้นไปเมืองชัย
ครับ
โอ้โหไปฟีนิกซ์
โอ้โฮพี่
36 ชั่วโมง
เจ๋งนั่งไป
ขนาดยุคนั้นนะ36แต่ยุคก่อนหน้านะของเราไปอีกก็บอก4
ครับผม
วัน 4 คืน
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลยบอกไปเองก็ไปแล้วไปอยู่ในละครสัตว์ปรากฏว่าจะได้ต่อย
ครับ
เขาจะให้ต่อยในรายการโจหลุย
อื
เคยได้ยินว่าโจหลุยอดีตแชมเปี้ยนโลกรุ่นยักษ์อ่ะ
ม โจ อ๋อโจหลุยนักชก
ยุคนั้นน่ะ
มวยสากลโลก
โจหลุยนี่ก็เป็นตำนานเหมือนกันเขาบอกจะไปต่อยแล้วก็ปรากฏว่ากฎหมายอเมริกาเขาไม่ให้
เออ ทำไมล่ะครับ
กฎหมายอเมริกานี่มันไม่ได้เขาบอกเฮ้ยเขาให้มวยสากลเนี่ยนะ
เออ
คุณจะเอามวยไทยมีศอกมีอะไรมันอันน่ะ
อ๋อมวย ไม่ได้เหรอ
เขาไม่ให้เขาดูเขาไม่ให้ก็เลยทำไงอ่ะ
โอ
ก็เล้ยเคว้งก็เลยว่ามาต่อยในละครสัตว์มาต่อยแบบ
ครับผม
ต่อยโชว์อะไรเงี้ยก็ต่อยโชว์แต่ก็ต่อยจริงนะไปด้วยกันเพื่อนกันเนี่ย
อื มๆ ครับผม เออ
แต่ต่อยจริงแต่เพียงแต่ต่อยไม่ได้ครบอะไร5 ยกอะไรหรอกคือก็ต่อยกัน
ครับผม
ไปอยู่ก็หลายเดือนเหมือนกันนะอยู่ไปอยู่มาบอกเอ้ยไอ้ยอนเล่อะไร
ครับ
แพทริกอะไรมาปรากฏว่าบริษัทมันเจ๊ง
เออ
ทำไงอ่ะเขาบอกเขาก็จะไปอยู่นู่น ฟาร์ม อาจจะเป็นฟาร์มผักฟาร์มอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่อเมริกานี่ฟาร์มมันฟาร์มใหญ่
อา
ผมเดี๋ยวขอแทรกไปนิดนึงผมก็เคยไปตอนที่สมรักคำสิงห์
ครับ ชก
ไปซ้อมที่เฟสโนก็มีคนไทยคุณสมศักดิ์กุลมะโลหิตอ่ะเป็นเจ้าของไร่เหมือนกัน
ครับ อืม
2,000 กว่าไร่
โอ้โฮ
เอ้ยเป็น 2,000 เอเคอร์หรือเท่าไหร่แล้วไร่ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไปด้วยนะไปโอ้โหไปดูโอ้โหมันเขาใหญ่จริงนี่ก็เหมือนกัน
ครับ มองสุดลูกหูลูกตาเลยใช่ไหมครับพี่
นี่ก็ไปตอนหลังก็ไปทำงานที่ ฟาร์ม
<laughs> ครับ
อะไรชื่อฟาร์มอะไรโซดัสฟาร์ม เนี่ยก็ไปบอกโอ้โหไปเก็บแอปเปิลเชอร์รี่เก็บอะไรเงี้ยเขาเป็นยุคแรกๆเลยนะ
อืมๆๆ อืม
เรียกว่าเป็นเก็บแอปเปิลเพราะโอ้โหงี้ลำบากมากเขาบอกจริงๆเผอิญเขาโชคดี
ครับ
เจ้าของฟาร์มใจดี เจ้าของฟาร์มอยากจะกินอะไรนี่เต็มที่
อ๋อ
คือเขาไม่ได้เบะอะไรคือมันเหมือนกับฟรีสไตล์ถึงแม้ว่ามันอาจจะแปลกไปหน่อยแต่ถามว่าเขากดดันไม่มีกดดัน
ครับ
ก็เจ้าของฟาร์มมันดี
อือๆๆ
เราอยากจะไปเก็บคืออันนี้ที่เราเก็บนี่เสร็จแล้วเราอยากกินอะไรเนี่ยเขาปล่อยฟรีสไตล์
เออๆ
ซึ่งผมว่าคล้ายๆกับที่ผมไปมันจริงๆนะ
ครับผม
เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีรายได้อะไรสักเท่าไหร่ไม่ได้ต่อยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วในที่สุดบอกจะทำไงอ่ะก็บอกไปเจอกับ ไอ้อะไรก็ มีงานชุมนุม นักเรียนไทยเมื่อก่อนนักเรียนไทยไปเรียนนอกที่บัลติมอร์บอกว่าเจอกรมหมื่นนฤทธิ์
อืม ครับ
กรมหมื่นนราธิป ประพันธ์พงศ์
ครับ
หรือพงศ์ประพันธ์เนี่ยนะแล้วก็พระองค์เจ้า วันไวยทยากร
ครับ
พระองค์เจ้าวันไวยทยากรเนี่ยถ้าจะคนจะอันนี้ดีๆนะ
ครับ
เคยเป็นผู้ก่อตั้งส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันของเวทีราชดำเนินนะ
อืม
เนี่ย แล้วก็บอกว่าเขามาถามว่าอ้าวแล้วทำเป็นไงอ่ะ บอกโหไม่มีต่อยมวยต่อยไม่ได้ให้กลับเขาบอกเดี๋ยวก็จะช่วยให้กลับ
ครับ
ก็จึงได้กลับ ทางเรือ
โอ้โฮอันนี้ใช้เวลากี่วันครับเนี่ย
กลับทางเรือเนี่ยบอกว่ากลับ ขึ้นซานฟรานวันที่5พฤศจิกาเขาจดไว้เลย
ครับผม
ขึ้นซานฟรานวันที่5พฤศจิกา2493
ครับ
ไปถึงฟิลิปปินส์วันที่22พฤศจิกา
อืมๆ
มาถึงเมืองไทย3ธันวา
โอ้โฮ
นี่เป็นชีวิตเขาไปโลกเลยนี่
โอ้โฮ
อเมริกา
ครับผม
หลายเดือนแล้วก็เดินทางไป
อา ครับ
4วันเดินทางกลับ
4วัน เดินทางกลับ
นี่เกือบเดือน
เกือบเดือนนะครับผม
ก็ประมาณ3 28 29 วันเอาเดือนนึงอ่ะ
<laughs> อา
เพราะลงวันที่5มาถึงวันที่3
ครับผม เอาล่ะครับพี่เจ๋งครับ ชีวิตโลดโผนของอดีตยอดมวยสุรชัย ลูกสุรินทร์หรือว่าเจ้าของฉายาเสือสำอางนะครับชีวิตนี่ไปโลดโผนจนทะยานอยู่ที่ อเมริกานะครับผมก็เรียกว่า ไปถือว่าเป็นการไปโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยในยุคนั้นนะฮะก็ ชีวิต ของคุณสุรชัยเนี่ยกลับมาในเมืองไทยแล้วนะฮะช่วงบั้นปลายชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามอีก EP หนึ่ง
นะครับยังมีเกมต่อสู้ดุเดือดอีกเยอะ
นะครับ <laughs> เพราะว่าถือว่าเป็นชีวิตของนักมวยที่น่าติดตามนะครับมีเกร็ดชีวิตที่น่าติดตามมากนะฮะอ่ะเอาไว้ EP ต่อไปเราจะมาพูดถึง เจ้าของฉายาเสือสำอางว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ EP นี้ขอบคุณพี่เจ๋งท่าพระจันทร์ครับ
สวัสดีครับ